อย่าได้ไปแบบเสื้อสาดฮ้าง ทะนีขว้างกลางดงคำเอ๋ย จงฮักษาศักดิ์ศรีชื่อคนถนอมไว้ ใจให้ใสคือแก้วแวววาวมารยาทวาดย่างลีลาย้าย กายไผกะยกย่อง ยอเจ้าว่าแต่งามคำเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจฮักผญาคำคมนะครับ ก็มีคำคมมาฝากนะครับ บทผญานี้ก็ได้จากนะครับหนังสือนะครับ สุภาษิต อินทิยานสอนลูกนะครับ ซึ่งท่านได้กล่าวนะครับถึง ผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ที่ อยู่ในสมัยก่อนนี่แหละครับ แต่จะมาใช้ในสมัยนี้ก็ได้นะครับ สำหรับความคิดของผมนะครับ บทแรกท่านขึ้นให้ว่า อย่าได้เอาแบบเสื้อทะนีขว้างกลางดงก็เหมือนว่า เป็นผู้หญิงนี่ก็อย่าไป เอานิสัยแบบ กระโดดโลดเต้นนะครับ กระด้างกระด่างประมาณนั้นนะครับ บทที่สองก็บอกว่า ให้ รักษาศักดิ์ศรีชื่อคนถนอมไว้ แสดงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ การกระโดดโลดเต้นนี่เป็นการที่ทำให้ตัวเอง เสียศักดิ์ศรีนะครับ คือต้อง เดินสวยต้องไปมาแบบ สวยงามนะครับ จะไปแบบมาด่วนไปด่วนก็ไม่ค่อยได้นะครับ ในคนในสมัยนั้นนะครับ และบทบอกไปต่อไปบอกว่า ใจให้ใสคือแก้วแวววาวมารยาท วาดย่างลีลาย้ายกาย ไผกะยกย่อง ยอเจ้าว่าแต่งาม ก็แสดงว่า คนในสมัยนั้นถ้าถ้า นิสัยเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แบบว่า ไปมาไปลามาไหว้ นะครับ หรือพูดง่ายๆว่า กายอ่อนน้อมนะวาจาอ่อนหวานนะครับ จิตใจอ่อนโยน ก็จะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีนะครับ มีคุณค่ามีประโยชน์ เป็นที่หมายตาของหนุ่มๆมากมายในสมัยนั้นนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นคุณสมบัตินะครับที่ดี ที่เขานิยมกันนะครับ ในคนสมัยนั้นนะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่มาสมัยนี้ก็แล้วแต่บริบทนะครับ ใครชอบอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะโลกมันพัฒนาไปนะครับ จิตใจมันก็ หมุนไปตามโลก เพราะฉะนั้นเราก็ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าทำได้แบบที่ผญาบทนี้ว่านะก็อาจจะ สร้างคุณค่าให้ตัวเองไม่น้อยนะครับ อันนี้เอามาเป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ใช่จะเอามาสอนใครต้องหัวออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผญาอะไรนะครับ แค่ศึกษาแค่ชอบอ่าน แค่ชอบฟังแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ที่ตัวกับผมที่มีสติปัญญาอันน้อยนิดนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม